คนรอเนี่ยตั้งแต่กลางเยาวราชอะ
เออ
ถึงต้นเยาวราช
แถวยาวมาก
ถูกต้อง
ต้องถามเลยดีกว่า
เรามาร้านนี้ร้านเดียวนะ
อืม
เนื่องจากว่าร้านนี้เป็นร้านที่ดังมาก เปิดมากี่ปีแล้วเจ๊
ประมาณ40 กว่าปีค่ะ
40 กว่าปีโอ้โห
40 กว่าปีหู
ความอร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
แน่นอนแหละว่า
ปรุงด้วย พ่อเหมือนเดิมค่ะ
เออ
เถ้าแก่ยังยืนอยู่เลย
อ๋อ
เถ้าแก่ยังยืนอยู่ เตี่ยยังยืนอยู่
Okay.
ยังขายอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
40 ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
แน่นอนแหละว่า
ยอดเลย
ไม่ไปไหนเลยนะอยู่ตรงนี้
ความอร่อย
ใช่ค่ะ
รอเลย รอเท้าก็ยืนรอแล้ว
รอตลอดใช่เย็นก็ยืนรอ
ถามดีกว่าว่าเมนูอะไรที่เจ๊คิดว่าเป็น signature ที่สุดเลยอะต้องง่ายๆว่าลูกค้ามาเนี่ย100 คนสั่งเนี่ย 99 คนอะ
ต้องสั่งอ่ะ
กระเพาะปลาน้ำแดงเนี่ยค่ะ
จริง
จริง
ต้องมา
จริงต้องบอกเลย
อ่ะจริงเลยพร้อมกันเลย
อร่อย
เออ
เส้นหมี่ผัดผักกระเฉดเนี่ย
จริง จริง อืม
ยังไงก็ต้องมาหอยจอ
คุณแม่อร่อยมาก
จ้ะ
อร่อย
อร่อยมาก
ไม่ฉันจะบอกจริงๆฉันมาร้านนี้บ่อยจริงๆนะ ไม่ได้โกหกไม่ตอแหลเลยหน้าดูเหมือนคนตอแหลแต่ไม่ตอแหลนะ
เรียกได้ว่าเมนูเนี้ยคือแบบ top top ทั้งนั้นเลยนะคะ
เออ
อืม
อร่อยมาก
อืม
คุณลองชิมเมนูอื่นด้วยสิคะ
จิ้มหอยแครงเนี่ย
อ่าอันนี้
นี่คุณผู้ชม
อ่ะหอยแครงหอยแครงเนี่ยนะ
เลือด น้ำจิ้มข้นๆ
ขออนุญาตใช้มือได้ไหม
หอยแครงนี่เราเลือกความสุกได้ไหม
ได้ค่ะเลือกได้ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นแบบ
ส่วนมากลูกค้าก็จะอย่างนี้เน้นเลือด
ที่เจ้แนะนำมาควรสุกประมาณ
ประมาณนี้ใช่ค่ะต้องมีเลือด
คือต้องมีเลือดใช่ไหม
อืม
Okay.
ต้องเน้นเลือด
บอสเธอชิมยังอร่อย
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
แล้ว
มาก
จิ้มกับซีฟู้ดนะคุณ
พริกเนี่ย พริกเป็น ก้อนๆ เล่าร้อนเผ็ดยั่ว
ร้อนเลย ยั่วมาก
รัวเพนมาก
เยี่ยวมาเยี่ยวแตกแล้วคุณหอยจ้อคุณ ตรงข้างนอกเนี่ยก็น่าทานแล้วคือชิ้นใหญ่
ใช่เน้นชิ้นใหญ่
อืม
แหวกเนื้อดูข้างในดีกว่าคุณ
อืม อร่อยอ่ะคุณมิก
คุณชอบเมนูไหนคะ
เมนูนี้ละค่ะอืม
คุณชิมครบทุกเมนูยัง นี่นะคะข้างในเนี่ยปูเน้นๆเกรดพรีเมียม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
พูดตรงๆเลยนะ
น้ำจิ้มบัวอยู่นู่นลูก
อ่ะอยู่นู่นนะ
บอกตรงๆเลยนะจากใจเลยอ่ะเออ
อ่ะมาสิดิฉันรอคุณพูดอยู่เนี่ยคุณจะตรงหลายรอบแล้วเนี่ยคุณพูดมาเลยเร็วยังไงต่อ
กูชอบทุกเมนูเลย
<laughs>
จริง
<laughs>
ไม่ได้โกหกนะจริงๆชอบทุกเมนูเลยอ่ะ
Okay.
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอสคุณเอาหมดหม้อเลยเหรอ
เดี๋ยว มันจะเยอะไปนะ
อร่อยมาก
จริงมันชอบทุกเมนูเลยเพราะว่าแต่ปกติแล้วเมนูที่ฉันมาทานบ่อยที่สุดเลยอ่ะ
น้องสุดสวยนั่งสุดสวยนั่ง
ปกติทุกเมนูที่ฉันมาเลยนะทุกรอบเลย
คุณ
เอาอิน
นะ
ตอนเนี้ย
มาดูหน่อย
แน่นอนคือหมี่กระเฉด
ฮะ
อ่ะ
สุดสวยแล้วสุดสวย
เต้ถามหน่อยสิแล้วกลุ่มลูกค้าตอนเนี้ยคือเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ
คนไทยส่วนมากคนไทยที่ร้านคนไทยต่างชาติเริ่มมาแล้วค่ะมีเวียดนามคนจีนนะมีแล้วค่ะ
อืม
เริ่มมา
Okay.
เริ่มมาแล้วค่ะ
แล้วเนาะเริ่มเปิดประเทศได้แล้วเนาะ
คนลาว
ช่วงที่มีโควิดอะเจ๊เราได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน
เยอะมาก
เยอะมากเลยใช่ไหม
แต่ก็ขายทุกวันปรับเปลี่ยนใช่ค่ะ
แต่ก็ขายทุกวัน
Okay.
แต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ
เอออยากจะฝากอะไรถึงเราบรรดาแฟนๆลูกค้าซึ่งน้องเชื่อว่าต้องมีคนดูที่ดูอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เป็นลูกค้าเจ๊อะอย่างน้อยอะเกิน 50% แล้วอะอยากจะฝากอะไรบ้าง
เฮียตือหูฉลามนะคะเยาวราชยินดีต้อนรับนะคะ มาหากันเยอะๆนะคะ อาหารพร้อมเสิร์ฟตลอดเวลาค่ะ
คุณถ้า
กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดบ่าย 4:30ค่ะถึงตี 1ค่ะ มาหาเจเม้งกันเยอะๆนะคะ
เออ
เจ๊อยู่ทุกวันไหมเพราะบางคนแบบมาร้านเนี้ย
อยู่ทุกวันค่ะ
signature คือเจ๊นะ
มาอยู่
เออจริงจริงจริง
คือเขาบอกว่า ถ้าไม่โวยวายได้ไหม
ไม่ได้
จริง
ยังไง
ของแท้ต้องลมเสีย
เออนาง
ยังไงล่ะอารมณ์เสียทำไม
ไม่ได้
ต้องโวยวายอยู่หน้าร้านนางต้อง
ต้องอารมณ์เสีย
ต้องด่า
โวยวายอยู่หน้าร้าน
ต้องด่าคนงานอย่างเงี้ยได้
อ๋
อ๋อ
คนนี้ยังไม่ได้
อ เป็น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
signature
คือต้องอารมณ์เสียเลย
ต้องด่าน้องๆคนงานนี่แหละ
ถ้าไม่เจอเจ้นี่ผิดร้าน
ใช่ค่ะ
โอเค
มาหากันนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมมาไม่ยากเนอะถนนเยาวราชเนอะอยู่หน้าธนาคารกรุงศรีมากันเยอะๆจาก4
อืม
โมงถึงตี 1นะ
ใช่ค่ะ
อื
Okay.
ปัง
ม
เบอร์โทรศัพท์ 0866056529 ค่ะ
มาก มาเลย แล้วสั่งช่องทางอื่นได้อีกไหมคุณเอ
ค่ะ
ได้ค่ะไลน์พวกน่ะ Delivery มีหมดเลย
มีหมด
ใช่ทุกแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันสั่งได้หมด Delivery
นะเอาง่ายๆว่าใครที่อยากทานถ้ามาเยาวราชไม่ได้สั่งแอปพลิเคชันได้เลยมีทุกช่องทางไม่ว่าจะ LINE MAN foodpanda Robinhood GrabFood มีหมดทุก
Delivery ใช่ค่ะ มีหมดค่ะ
และบอกเลยนะนอกจาก
ช่องทางจ้ะ
ราคาเนี่ยไม่สูงด้วย
ใช่
แต่ว่า
คุณภาพดี
เขาเรียกว่าคุณภาพดี
ใช่
ไม่ต้องดูอะไรมากดูปูเป็นตัวตัวดูกุ้ง
อืม ดูจากกุ้งปูอะไรอย่างงี้เนี่ยเลิศ
เลิศ
คือกินแล้วต้องบอกว่า
เลิศ
คุณพี่ปังมากอย่างนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
จริงๆอะคุณ ฉ่ำมากอะ
ขอบคุณ
ปังไม่ปังไม่รู้แต่ที่รู้คนรอแน่นมากเราขอตัวไปกินก่อนดีกว่า
จริงดูได้เลย
ขอกินก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะมาหากันเยอะๆค่ะขอบคุณนะคะคุณน้อง
ขอบคุณมากเลยนะคะเจ๊
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาหาบ่อยๆค่ะ
อ่ะคุณดูหลักฐานความอร่อยของพวกเราดูสิ
เรียงเลยค่ะ
เอ
เต็ม 10ให้
อ ให้10ไม่บวก
อ่ะ
สิบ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 
ไม่หักด้วย
ใช่ไหม
นะต้องบอกเลยว่าขอกราบขอบพระคุณนะคะที่อุตส่าห์พามา
ดีมากเลยค่ะท่านค่ะ
ทานที่ร้านอร่อยๆแบบนี้แต่แน่นอนบูดี้เดี๋ยวเราต้องไปต่อของหวานกัน
ใช่เลยค่ะ
ใช่มีอะไรแนะนำไหมอ่ะคุณมิก
มีอะไรแนะนำไหมคุณหมี
มีสิบอกเลยถ้าเป็นขนมหวานในประเทศไทยคุณพลาดไม่ได้ก็คือร้านเฮงปังปัวของดิฉันเองนะคุณบอกเลยขนมหวาน
ปังปัว อุ้ยตายแล้วคุณพระ
ของคุณมิกเหรอ
จริงเหรอเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยจริงหรือเปล่า
ใครบอก
ฮะมีคนเขาแว่วๆมา
แต่มันดังไกลอยู่นะคุณ
อยากกินเลยอ่ะ
อ๋อเหรออยากกินเลยอ่ะไม่รู้ว่าเมนูรอบนี้จะเป็นอะไรคุณบิ๊ก
หา
รบกวนแนะนำหน่อยนะ
ได้เลยจัดเต็ม
แต่แน่นอน
ฝากด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ครับว่าใครที่อยากจะทานนะครับ หูฉลามอร่อยอร่อยแบบนี้กุ้งอบวุ้นเส้นอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องมาที่
เฮียเตอหูฉลามเยาวราช
หูฉลาม แต่ว่า เราต้องไปทานของหวานแล้วแหละนะ
ถูกต้อง
ไปกันดีกว่าคุณผู้ชม
ไปแล้วนะคะ
ร้านนี้ชื่อ Oyster Bar by Sea Bar บะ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  ครับ ไม่ อ้าวคุณหอยใหญ่มาก แรงอ่ะ